ยังไเลยไม่อะไรหรือ่าคนดอะไรเพื่อนเัเพื่อนกันอะชิปชิปชิปหยู่แปดเดือนได้ค่ะได้หมไม่ได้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 ไม่ด้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้่ได้ไ่ได้ไมด้ไม่ได้ไม่ได้ไ่ไดม่ได้ไม่ได้ด้ไม้ไม่ได่ได้ไม่ได้่ได้ไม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 ้ไม่ได้่ได้ไ สาวมีเลี้ยงเงิด้วย